ก็ตอนนี้ก็ดูช่องตาเล่ไปก่อนนะคะ อันนี้เข้ามาช่องของ ตาเล่ใจเกินแสนเพื่อดูน้องแฝดนะคะ เพื่อดู เรื่องของผู้ใหญ่นะคะ เราเรื่องของลูกๆนะคะ เราเป็นเรื่องส่วนตัวของลูกนะคะ เราไม่ก้าวก่ายกันนะคะ คือเฮาเนี่ยแหละพี่น้อง เฮาเฒ่าบัดนี้เฮาก็ผิดกันอยู่ไปว่าอยู่จังซี่ล่ะ ลิ้นกับฟันค่ะ ให้เขาคุยกันเองค่ะ ลูกๆ เราก็เป็นกลางนะคะ เราเป็นแม่ แต่ไม่มีใครหรอกให้อยากให้ลูกเขาเลิกกันหรืออะไร แต่ว่าเราก็ดู ให้ลูกมันเป็นคนตัดสินใจเอง นะคะ เพราะว่า เดี๋ยวให้เป็นเรื่องของผัวเมียเขานะคะ ธรรมดาค่ะ ลิ้นกับฟัน ตาข่อยกับ พ่อใหญ่กับ โอ้แต่ว่าจักเทีย ไม่มีใครหรอกไม่ผิดกัน <laughs> ผิดกันได้บ่แม่นเลิกกันค่ะผิดกัน เจ้าอย่าเข้าใจผิดเด้อ เขาผิดกัน ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นเรื่อง ธรรมชาติของมนุษย์ เรา มาดูสองเต้าดีกว่า เอากินข้าวสองคน เอาอันนี้ไม่เก็บยายบีจ๋า
ไหน
เนี่ย มาดูสิคะของดีเลยของดีอีสานเนี่ย
ใส่
มาดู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 
ใส่ล่ะ
เนี่ย
อ๋อ
ของดีอีสานนั่นน่ะ
เอาขอกระว่าแม่น้องสอนเนาะ
ของซอดละ <laughs> ของซอดก็เก็บแล้วเนาะ <laughs> แต่ของแตนจังบ่เก็บ
แม่สอนว่าเก็บเป็นหยัง
เก็บได้ค่ะ เก็บออกจากตรงนี้ถ้างั้นเด็กก็จะเอาค่ะ ไปเปเป เตเตตา เห็น ทำยังไงเอาลูก <laughs> ทำอย่างนี้ก็ได้เหรอลูก เออ มือคำใจอยู่กันจ้า <laughs> เนี่ยค่ะ ดูความน่ารักของเด็กๆ ดูความเติบโต โอ้ย น่ารักจังสิถิ่มบ่ได้ดอกพี่น้องเจ้าก็เบิ่งแหน่เจ้าก็มาเบิ่งแหน่ พ่อไปไหน แม่ไปไหนอยู่นี่ หน่อย ส่งดาวให้ตาเล่ใจเกินแสนด้วยนะคะพี่น้อง เพื่อดูแลเต้าแฝดอยู่น้ำกันนี่แหละ มืดบ่เดี๋ยวข่อยเบิ่งกล้องข่อยก่อน อ๋อ ข้อรีโมทเบาเสียงอีกนิดนึง
หารีโมท
เหรอ รีโมทน่าจะอยู่ตรงนี้นะเพราะว่าค่อยเปิดตรงนี้ ค่อยเปิดออกจากตรงนี้
อยู่ในกองขยะนี่สิ
อืม
ให้มาแล้วก็เฮ้ย
ไม่มีหรอกย่าเพราะว่ามัน
มีขโมยแอบขึ้นบ้าน
หลายเยอะ สดๆจากต้นแล้วก็เอาไม้ฟาดเอานี่มันโลนปุ๊บมันก็เลยซ้ำนะ ถ้าเราเด็ดเอามันสูง ต้นมะเขียบมันสูง
นี่มีขโมยแอบขึ้นบ้านนะแม่แป๊บแป๊บ ตัวดำๆ
มีปีก ตะเล่ ตะเล่มาดูหน่อยว่าให้ตะเล่จับบ่ได้มันสิสั่น เดี๋ยวนะพอจะให้ตาเล่เว้าได้มื้อนี้
โอ้
โอ้ยพะนะ
ผมไปสร้างบ้านสร้างตึก
เจ้าอย่าปวดแขววะ
ปวดใหญ่
ดูดูดูนะคะ มีคนแอบนี่ถ้าขโมยแอบมากินข้าวอ่ะใช่ <laughs> ดูนะดูนะมีเจ้าของบ้านนะเจ้าของบ้านอยู่โน่นนะ ดี <laughs> เอาคือมาทางนี้คือจำกล่องมาเนี่ย แต่คอมเมนต์ไม่ขึ้น
แล้วยูทูบ
ไม่ใช่ไลฟ์ยูทูบอันนี้ไลฟ์ของตาเล่
ไม่ขึ้นหรอแม่
มันใช่ มันไม่ขึ้น อุ้ยตื่นเหมือด <laughs> ไม่กำลังเรื่องคุยเรื่องขโมยแล้วมาข้างหลังไงก็ตกใจ
เสื้อดำด้วย
เนี่ย นี่ ขโมยมาแล้วหนึ่ง เอาดูสิ
เห็นนะแป๊บ
คอมเมนต์มันจะเป็นยังไง
มาดูนี่มา
ส่งมาขาดเถอะ อุ้ยว่าตะเขา <laughs> ลืมมาของเจ้าของ
เดี๋ยวย้อนคนเบิ่งอยู่
ลูกเข้าท่วมตาแม่ไหม
<laughs>
ว่าผู้นั้นใส่ส่งขาดเพราะอะไรเจ้าของขาดเข้า
อ๋อมันคือบ่
ทำไมมันเป็นสไตล์
บอกว่าเคยเห็นจีใส่กางเกงที่แบบเขาขาด
วี
เอาใหม่หน่อย
เทนเหรอ
อันนี้เรามา
เปิดมาได้ปะ
ขึ้นมา
เดี๋ยวยายจัด
ต้องเปิดคอมเมนต์แสดงว่ามันปิดอยู่เห็นบ่
เอาใหม่หน่อย
เอาแตงเหรอครับ
แป้งใหม่หน่อย
ต้องแบ่งก่อนนะ
บ่มีแพง
ต้องปัด
ไป
มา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 ไปปาดก่อน
เดี๋ยวนะเจยายจัดการ
แบ่งทางยาวเด้อลูกเอ้ยแบ่งทางสั้นก็บ่พอกัน
แมวกับพี่
หาว่าบ่ได้พอกัน
ตัวเอาแตงให้น้องหน่อย
เดี๋ยวกับพี่
ดูแตงดีกว่าดูแตงดีกว่า
อ๋อมีคนมาเปิดไหมคะเปิดไหมคะ
ดูแตงดีกว่าไป
เอาแป้งเอาแป้งนะ
อย่างน้อยใหญ่ขอยไปอยู่เองไม่ใหญ่จะถือนี่ข่อยย้าน
พูดไปข้างนอก ว่าไปนั่งข้างนอกมันกำลังมาค่ะ
มาแล้ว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 มาแบ่งกัน
อยาก
ทำไมมัน อันนี้มันไม่ขึ้นอ่ะคอมเมนต์มันไม่ขึ้นอ่ะทำไง
ไม่ได้นั่งเขามั้ย นั่งโต๊ะไป
มาทานมาทาน
อะไรนะ
ก็จริงเลย
ไม่ขึ้นต้องขึ้นใหม่ไหม
ลงแล้วก็ขึ้นใหม่เอามั้ง
ความ
บอกลูกค้า
ได้ใช่ไหมบอกเลย
บอกแฟนคลับ
ตอนนี้คอมเมนต์ไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวต้องขออนุญาตลงก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวขึ้นใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ทั้ง 2,000 คนนะครับ
ไปไหนลูก
มีคนเบิ่งแล้ว
ไม่แล้ว
มันบอกว่า แสดงผลประโยชน์ทางเพศ
มันถือรายงาน
อ๋อ
แม่ไล่แล้วครูมีคนเบิ่ง
มันโดนรายงาน
เก่งมากเลย
เพราะว่า
มาหอน
แค่จะไหนมีคนเบิ่งศูนย์ศูนย์คน
อ๋อยังไม่เข้าไง
ขึ้นบ่
อ๋อ
มันทำอะไรไม่ได้ครับ มันบอกว่าเนี่ย
มันวางเลย
เออนี่แหละ ไอ้เต้าเพชรจ๋านี่มาใหม่นะ6 กรกฎา
เขาแสดงว่าเขาลองเรียน
ใช่
เด็กแสดงให้เด็กเห็นในลักษณะทางเพศ
อืมใช่
หนักเลยดิ
โกโกวาใช่ไหม
เดาหรือเปล่า
เพชรมันเด้าไง
เราไปเล่นที่นู่นกันปะ เราไปเล่นที่โทรทัศน์ใหญ่ๆกันปะ
มันเหมือนมีรายงานสองรอบเนี่ย
แต่มันเหมือนเป็นคนรายงานเองแม่
คนรายงานค่ะเป็นคอมเมนต์ใช่ แล้วก็เลย AI ก็เลยจับอะไรเนี่ย
จับเอาเลย
เต้นหน่อยเดียว
แล้วทิ้งก่อน
เพชรเต้นสองท่าสองอันแล้วนะเพชรอะ แต่ว่าพลอยน่ะเต้นแบบน่ารัก แต่ว่าเพชรน่ะ
จะยังไง
โดนเลย เพชรเต้นดี
ไม่หรอกแม่ถ้าคนจะรายงานอ่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
รายงานหมดแหละ
รายงาน
แมน
มันเฮ็ดเป็นมาแต่ ไม่ยังเนาะ
อ๋อ ทีนี้ไอ้ไม่ข้อความขึ้นแต่ว่าคอมเมนต์ไอ้ตัวหนังสือไม่ขึ้น
ถามดู
277 คนแล้วแต่ว่าไม่ขึ้นนะคะ
คอมเมนต์ไม่ขึ้นเลย
คอมเมนต์ขึ้นค่ะ แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยหนังสือนี่ไม่ขึ้น
คนบ่ขึ้น
เราก็ไม่ขึ้นแต่เพราะเราศูนย์คนหรอก
มันสลับกัน
ก็เป็นยัง คนถามคนกันเลยว่าจะแล้ว บีจ๋าบีจ๋าบีทำอะไรให้เด็กออกมาเลย
แล้ว
โทรศัพท์ไม่ได้นะเจ๊นะเจ๊นะ เขาไปวนเจ้าอยู่นั่นน่ะ
16
บ่แม่นบ่ได้เล่นโทรศัพท์จ้า
เหรอ
จ้า อันนี้แม่นได้แฟนนี่
ไหน อ๋อไอ้เนี้ยไหนดูดิ
เนี่ยจ้าไม่ได้เล่นโทรศัพท์ค่ะ
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
อ่ะพี่พลอยอ่ะพี่พลอย
ช้างมันก็โตไม่เบาจมูก
โอ้ยนี่สวยนี่สวย
ใครจะกินกาแฟเหรอ
พอเอาน้ำใส่ไว้มันน้ำบ่มี
เดี๋ยว
เหม็นมือจ้ะ
อ๋อไลฟ์สดสะดุดนี่แหละคือมันเป็นนำโทรศัพท์มันบอ
แต่
โทรศัพท์ข่อยมากะ
แม่เราจะลองปิด ไฟเอาเนี้ย
บอค่ะของตะเลมันเป็นมันแค่ละ5,000ไหม
โอ้แสดงว่าไม่รับ5G
ไปค่ะไปไปค่ะ
ใช่
ไวไฟทุก
ไปค่ะไปค่ะ
5G ก็รับได้
พี่พลอยพี่พลอยเจอหรือยังคะ
อ่า
พี่พลอยเจอหรือยัง
เครื่องปรับ
พี่พลอยเจอหรือยัง
น่าจะได้ตะเล่น่าจะได้เครื่องใหม่เร็วๆนี้แหละ
พี่พลอยเจอหรือยังพี่พลอยเจอหรือยัง เจอแล้ว
เพราะว่าของยายตั้ง1 เดือนเนาะ
นี่ไงนี่ไง
แต่ว่าของตะเล่ยังไม่มีรายได้หรอกรายได้ยังไม่เข้าเพราะว่าแกยังไม่ถึงเกณฑ์
ว้าย
มันลงคลิปได้ไหมครับลงได้ใช่ไหม
อันนี้นี่นี่นี่ของน้องเพชรอยู่นี่ค่ะไม่ต้องแย่งกัน
เอาได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
นะคะ
นั่นแหละกลัวมันซ้ำอีกกลัวมันก็เลยแบบไม่ลงเลย นะใช่ไหมไม่ลงเลยดีกว่าก็ให้ท่านผู้เชี่ยวชาญดูสิ
เราไม่ลงได้
โอ้เพียง
ลงได้แต่ว่าไลฟ์สดไม่ได้เฉย
เหรอ
ลงคลิปได้
จะเอาคลิปนั่นอีกเด้อ
ไม่เอาย่านแล้ว ย่านละ
น้องเพชรก็เต้นเหมือนของมันน่ะ เต้นตลกกับคิดว่าเด็กไปทำเด็ก
ไม่มีคนรายงานเข้าไปก็ไม่มีปัญหา แต่ไปดูคอมเมนต์มันโอ้โห ค่อยก็มาดูแล้วตั้งแต่ย้อนหลังต้องดูตั้งหลายวันเด้ ค่อยทำมันตั้ง14หรือวันที่เท่าไหร่นี่แหละ และอันนี้มาอีกอันนึงเต้าเพชรจ๋าไม่รู้เลยค่อยหาไม่เจอเขาไม่รู้ว่า
มันจะ
มันจะลบออกใช่ไหมใช่ ว่าจะให้ดูน้องอะไร
ไปเลย
ไม่เป็นไรค่ะ ดูไปเรื่อย อ๋อมีแต่ดาว5 ดวง ขอบคุณค่ะ
แต่เหมือนเพราะว่า
เขาบอกว่ายายเปิดเพจสำรองเลย เพราะน่าจะให้ท่านผู้เชี่ยวชาญเนี่ยค่ะคุณบอสกับคุณเจ ยายแตนมีแอดมินอยู่นะคะแต่ว่า
เดี๋ยวนั้น
โอ้ยายติ๋มสวัสดีค่ะ ยายติ๋มเข้ามาแล้วตามคุณตาแล้วคุณสำลีคำคุณสวัสดีค่ะ เข้ามาติดตามตาเลขนะคะตอนนี้ น่าจะเป็นช่องของตาแต่ว่าเน็ตไม่ดีก็จะน่าจะได้ไปดูเครื่องใหม่ให้นะคะ <laughs> ถึงจะได้ ขอบคุณคุณยายข่อยกะนั่นหมู่เจ้าคือกันเด้ ข่อยก็คิดฮอดหมู่เจ้าคือกัน เคยได้เว้าได้เบิ่งกันซื่อกันจั่งซี้กะ คิดฮอดญาติหมู่เจ้าคิดฮอดหลานนำกะพุ่นน่ะก็คิดนำเพิ่น เพิ่นได้เบิ่งหลานแล้วเพิ่นก็คลายเครียดเพิ่นก็ บางคนเพิ่นก็อยู่โรงบาลก็มีเพิ่นก็
ชื่อเจ็บ
ได้เบิ่งหลานจั่งซี้เพิ่นก็ดีใจจั่งซี้นะเพิ่นก็มีชีวิตชีวาขึ้นจั่งซี้ยายก็เลยต้องอยากไลฟ์ให้เบิ่ง หลานน้อย
จากนี้ใช่ไหม
ขอบคุณนะคะขอบคุณคอมเมนต์รัวๆเลยขอบคุณมาก
ขึ้นสะพานอยุธยาพอขึ้นสะพานไปฝั่งขวามันจะแยก
ตาเล่จะได้เครื่องใหม่แล้ว
คะ
ระหว่างเลี้ยวมันต้องชิดซ้าย
จะเอาไหนคะพี่บอยจะเอาไหน
อืม
ได้ไหมแล้วก็ไล่แล้วไล่บ่ได้จั่งซี้
พี่บอยจะเอาไหนคะ
มันต้องขึ้นสะพานเสร็จปุ๊บต้องขึ้นเสร็จปุ๊บชิดซ้ายมันจะมีช่องเล
มันสะดุดมันไม่ค่อยชัด
ก็เรียน
็กๆเล็กๆเล็กๆให้เข้าถ้าเข้าไม่ทัน ก็ ไปอยู่
บอกแล้วว่าเจ๊จะเอาอันนี้ใส่ของเล่นหลาน
มันขึ้นอยุธยาไปก่อนก็ได้
เหรอ มันใส่ผ้า
มีเดียว
เออเอาไว้ใส่
ขึ้นอยุธยา
ไปเซ็ต
ผ้าเรา
ปุ๊บกับว่าเมืองล่างก็
ไว้ก่อน เบิ่งก่อน
ชิดก่อนจะชิดขวาใช่ไหมครับ
ไม่ตะกร้าเนี่ย
อยุธยา พอขึ้นสะพานปุ๊บให้วิ่งเลนซ้ายชิดซ้าย
เทออกเบิ่งว่ามันมีอหย่างแน่
เออ
มันจะเป็นช่องเล็กๆแล้วมันจะเหมือนเอา
ถุงอันนี้มันถุงใส่ผ้า
กลวยส้มๆมากั้นไว้
ราคาดีอยู่
ก็จะเข้า
เอาว่า
พี่น้องเพชรคนสวยจ๋า
ทางเดินมันมีป้ายอยู่ ว่าไปดูเจ
มันกว้างเล็กมากเลย
<laughs> ณัฐวรรณ
อะไร
มันต้องคนเคยไป
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่รักกันนะคะขอบคุณที่รักเด็กน้อยสองคนนี้
แต่ว่า ถ้าขึ้นสะพานชิดซ้ายได้เลยครับพอชิดซ้ายปุ๊บมันจะชิดซ้ายปุ๊บก็เข้าเลนขวา
เหมือนกับยายแตนรัก เออไอ้อย่าแย่งอย่าแย่งโอ้อย่าแย่งอย่าแย่ง
โอ้จ้าจ้าโอ้จ้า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  โอ้
อ่ะโห
อันนี้ให้ยายเหรอคะขอบคุณค่ะอ๋อขอบคุณค่ะ
คิดถึงหลานแฝดมากขอบคุณค่ะ ราตรีดู
โอ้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 จ้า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 
มันสไลด์แบบแลน
จ้า จ้าจ้า
บ่นุ่งเสื้อผ้านะ
ฉลาดมากค่ะเด็กน้อยสองคนนี้
กดตรงไหนคะ กดตรงไหนคะ
คิดถึงสองสาว
สอนไปแต่ละ
บีค่ะบี
ถ้ายายแตนทำอะไรไม่ถูกก็ติ้งเข้ามาบอกหน่อยนะคะเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าเขาจะจับผิดอะไรยังไงเรา เห็นไหมมันก็โดนบล็อกไปเลย
ติ้งลิงติ้ง ลิงลิงติ้งลิง ดึงตึงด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 ึงอย่าแย่งกันนะอย่าแย่งกันนะ
ว่าตอน
อย่าแย่งกันนะ
ข่อยก็จะเป็นโรคซึมเศร้าคือหมู่เจ้า
อย่าแย่งกันนะ
<laughs> ข่อยบ่ได้ไลฟ์สด
จ้าอย่าแย่งกันนะคะ
<laughs>
อย่าแย่งกันนะคะ
เมื่อวาน
ลงคลิปถ้าลงคลิป กลัวมันจะ
ไม่ให้แย่งกันนะคะ
ซ้ำอีกวันนี้ก็เลยแบบ ไม่กล้าลงอ่ะน่าจะลงได้หรือเปล่าไม่รู้ถามผู้เชี่ยวชาญก่อนนะคะ
อย่าแย่งกันนะคะอย่าแย่งกันนะคะ
ดูทุกวันดูแล้วมีความสุขขอบคุณค่ะ
อย่าแย่งกันนะคะ เดี๋ยวยายสิเก็บไว้ให้ สมุดตรงนี้ของสมุด
ไลฟ์ใน TikTok ค่ะยายอ่ะ TikTok ยายก็เล่นได้ใช่ไหมยายมี TikTok อยู่นะ
ได้แม่
อ่า
ส่งของขวัญ
เออเหรอแล้วมันได้ยังไงอะของขวัญ
มันต้องเปิดก่อนแม่
เหรอ
แล้วขึ้นยอดแล้วเรา
เดี๋ยวเขาส่งให้เอง
เปิดเอา
ค่ะ
เดี๋ยวเขาส่งเอง
เออ
มันจะขึ้นในระบบอยู่ว่าเราได้เท่าไหร่
ไม่อย่าแย่งกันค่ะอย่าแย่งกันค่ะ ไว้ใครเอาตาออก ใครเอาตาออก พี่พลอยเหรอ
ในเฟซทางเรื่องมัจฉาอะไรคะอ่านไม่ทัน
พี่พลอยเอาตาออกเหรอ ว่าแล้วว่าตาไปไหนเนี่ยตาไม่เห็นไม่เห็นแต่ไม่เห็นตาเลย
กินไปเลยพี่ออน
วาย
แม่ว่าเผ็ดทุกหมดก่อนเด้เค้กมันหน่อย
ความสุขของคุณยายคุณย่าคุณป้าคุณน้าคุณอาทั้งหลายนะคะ ลงคลิปไม่ได้เหรอ
เต็ม
น่ากลัวมันซ้ำกลัวมันทำแบบว่า
ไว้
เราทำซ้ำเหมือนเดิมอย่างเงี้ยกลัวเขาบล็อกเราอีกนานไปเลยก็เลยไม่ลง
เงาก็ง่วงไป
นะแต่ไม่รู้นะแต่ว่ามันมีหลายคน ลุงวิทย์แบบวิทยุเราพูดก็เลยกลัวมันเลยก็ไม่กล้าลงเลย
ขอถ่ายรูปกับแฟนสักครั้งได้ไหมปะนะโอ้ยเป็นมะเร็ง
คุณสาคร เป็นกำลังใจให้ ภาคเหนือนะคะจังหวัดน่าน น้ำท่วมเยอะเลยตอนนี้ เป็นกำลังใจให้ ตะวันออกเฉียงเหนือ อย่างเช่นบุรีรัมย์
เขาลงมา
อะไรอย่างนี้นะคะหลายๆจังหวัดนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนายทหารทุกท่านด้วยนะคะ ดูอยู่นะคะ
ถ่ายรูปเลยครับ
ขอบคุณนะคะส่งกำลังใจให้เด้อ ได้บ่มีหม่องอยู่ก็มาอยู่นำแม่ยายแตนเด้อ อยู่นำน้องเพชรน้องพลอยเด้อ
ไป
อีพ่อบอยไล่สดอยู่ว่าสิไปมื้อใดมื้ออื่น อื่น
ที่ยูก็กดใจครับที่กันครับบ๊ายบายจ้า
เอ้ยเขาไลฟ์สด <laughs> เขาไลฟ์สดกล้องบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ต้องคนเอาหมุนเนี่ย
คนไหนคะ
หมุนอันนี้
ได้ไปซื้อคนที่เป็น
หักคือเก่าจ้าขอบคุณค่ะ
มันหลักการรู้
ป้าทางตัวนี้เอาไปขวดที่แซ่บ
พี่แอนนอนหลับค่ะแม่แอนนอนหลับอยู่
ตั้งของเพจ
ลูกมาเล่นกับลูกแล้วทั้งวันแล้วทีนี้ขึ้นนอน นอนหลับค่ะ ลงรูปธรรมดาได้ใช่ไหมคะ
ของตัวไหน
เรียกว่าลงไม่ได้
ว่าย อะไรอ่ะ
มันแก่แล้วแก่เต็มที่เลย
ทิ้ง กินไม่ได้นะน้องพลอย
โอเคนะคะ
กินไม่ได้นะคะ
พรุ่งนี้เจอกันนะพรุ่งนี้เจอกันในไลฟ์ อะไรนะ
TikTok
ที่ไม่ใช่ YouTube
YouTube
อ๋อแอปแดงแอปแดง
ไปติด
อะไรนะ
แอปแดง
แอปแดงเหรอเขาเรียกอ๋อแอปแดง
แอปแดง
บอกแอปแดงมัน
อ๋อแอปแดงของแม่แตนใจเกินแสนก็น่าจะได้อยู่
บอกเพื่อนไปติดตามไว้
อืม
เพื่อนก็จะสิพ่อน้ำไปบอกขอญี่ปุ่นติ
ชื่อ ชื่ออะไรของแอปแดง
เอ้าเหรอก็แม่
ไม่ต้องบอกเขาต้องบอกเขา
เหรอแม่แตนใจเกินแสน
แม่แตนใจเกินแสน
ค่ะ อันนี้ก็ช่องตะเลก็เข้ามาติดตามจะสลับกันนะคะจะสลับกันไลฟ์นะคะ
อะไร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  เอาคนละอันเอาคนละอันค่ะเอาคนละอัน
ป้าหน่อยมาแล้วนี่ป้าหน่อยคิดถึงป้าหน่อยว่าอรณี
คนละอันค่ะคนละอัน อืมควายควาย
หลานขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปทำให้ไปทำให้
เออพลอยทำให้พลอยทำให้
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ
อ๋อติดเล ยพี่พลอยติดให้
เดี๋ยวเอาช่องเอาของตะเล่ไป ซื้อโทรศัพท์ให้แกใหม่ก่อน
ยายทำให้
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะหนูหนูบ๊ายบายหน่อยลูกบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อ้ายโอ้ยมันมาแล้ว100ดวง ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายลูก น้องเพชรบ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบาย
โอ้โห มาแล้วมาแล้วช่างแต่งหน้ามาแล้ว ขอบคุณนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ